ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับล็อคกิ๊กพารวยเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะ สำหรับวันนี้วันอังคาร หยุดหมดมื้อค่ะ มื้อนี้ หมดมื้อมาลงคลิปอย่างเดียวค่ะ <laughs> นอนหลับพักผ่อน แล้วก็ตื่นขึ้นมาอัดคลิปค่ะ นอนเว็นไปแล้วยกหนึ่งค่ะ กราบสวัสดีเนาะ กราบสวัสดี กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ตอนนี้เนาะ กราบขอบพระคุณสำหรับ FC ใหม่ FC เก่าที่เพิ่งเข้ามา กะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่ผ่านเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งหนีหายกันไปเด้อค่ะ ติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กไปอีกโดนๆแหน่เด้อค่ะ ค่ะ ตัวเลขทุกตัวเนาะค่ะ เอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเนาะ เลขทุกตัวมันมีเข้ามีหลุดเนาะ ไม่รู้ว่าเลขจะเข้าจะหลุดกะ ล็อคกิ๊กกะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปัง เมื่อคืนที่ผ่านมา มีผู้ใดเจ็บนำล็อคกิ๊กอยู่บ่คะ ล็อคกิ๊กกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ สำหรับเลขบ่เข้าบ่ปังเนาะ สำหรับลาวพัฒนา กราบขอโทษหลายๆเนาะค่ะ เลขบ่เข้าบ่หมานเนาะ เอาใหม่งวดหน้า ล็อคกิ๊กเอาแนวทางมาฝากต่อเนื่องให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามรับชม สำหรับ FC แฟนคลับของล็อคกิ๊กเนาะ ถือซะว่าเป็น FC แฟนคลับของล็อคกิ๊กที่เหนียวแน่นเนาะ เว้าให้เจ้าของดูดี <laughs> เหนียวแน่นและแน่นเหนียวเนาะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็เลขบ่เข้าบ่ปังก็ยังให้กำลังใจเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆ หมานๆ เด้อ งวดที่สิมานี่คือพรุ่งนี้เนาะ วันพุธ 2 ทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนา สำหรับเลขล็อคกิ๊กก็เอาไปเป็นแนวทาง มักกะจัดเนาะค่ะ บ่มักกะผ่านไปก่อนเนาะ พักผ่อนหย่อนใจ เอาเป็นแค่ว่าไปลุ้นไปฟังกันเนาะ ฟังว่าเลขมันสิเข้าล็อกบ่ จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ล็อคกิ๊ก บ่มีคำใดที่สิเว้านอกจากกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ ขอให้หมานขอให้เฮงแล้วกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะ ล็อคกิ๊ก เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของล็อคกิ๊กกันเลยค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขกันเลย ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเลขล็อคกิ๊กเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแน่เนาะ <laughs> เมื่อคืน สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมา ล็อกกิ๊กกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่เลขบ่เข้าบ่ปัง สำหรับลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมา ของเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ที่เลขไม่เข้าไม่ปัง กะว่าแม่นจับคู่หาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้อันนี้แล้วเนาะ เลขวิ่งมันไป 1 กับ 2 เนาะค่ะ มันได้ออกมาเป็น 11 กับ 22 เนาะ เลขเบิ้ลของล็อกกิ๊ก เลขมันออกไป 040 กับ 00 ว่าซั่น งวดที่แล้วก็บ่เข้าเนาะ <coughs> ของล็อกกิ๊ก จะมาเป็นแนวนี้เนาะค่ะ มีไผหงายเงิบหงายหลัง หงายหลัง <laughs> โอ้ยเนาะ สำหรับเลขลาวพัฒนาของล็อกกิ๊ก ว่าสิบ่โอ้ยเนาะว่าซั่น ก็หลงพูดหลงเว้าออกมาคือเก่าเนาะ ค่ะ เอาใหม่เนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่ยังเข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม บ่ว่าสิเข้าหรือบ่เข้า เลขบ่เข้าก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็ตามคือเก่าว่าซั่น เบิ่งพอเป็นแนวทางเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง คันเข้าก็ถือว่าโชคดีมีชัย อยากให้เฮงๆ หมานๆ กันทุกคนเนาะ คันบ่เข้าก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ เริ่มใหม่นะคะ เอาใหม่ งวดเก่าผ่านไป งวดใหม่ก็จัดมาเนาะ สำหรับเลขล็อกกิ๊ก ล็อกกิ๊กขอแก้มือเนาะค่ะ งวดนี้เนาะ แก้มืออีก สำหรับลาวพัฒนา มื้ออื่น 2 ทุ่มครึ่ง วันพุธ วันพุธ 2 ทุ่มครึ่ง สำหรับลาวพัฒนาเนาะ <coughs> ค่ะ งวดเก่าผ่านไป งวดใหม่ก็เข้ามา เป็นเรื่องธรรมดาและเรื่องปกติของมนุษย์ว่าติ เซาแต่ตอนเจ็บนั่นเนาะค่ะ โอ้ย ว่าสิเซาแต่ตอนนั้นบ่ถืกเนาะ ผ่านไป 5 นาที <laughs> ผ่านไป 5 นาที 10 นาที เอาใหม่เนาะค่ะ บ่ว่าสิไทย สิลาวเนาะ ล็อกกิ๊กก็คือกันนั่นล่ะ อย่าว่าแต่พ่อแม่พี่น้องเนาะ อย่าว่าแต่ FC แฟนคลับเนาะค่ะ <laughs> ล็อกกิ๊กก็เป็นคือกัน <laughs> เอาใหม่ค่ะ สู้ใหม่ คนมักแนวทางเนาะ มาถึงป่านนี้แล้ว เราลงทุนมาเยอะเนาะค่ะ เราจะไม่ถอยว่าติ เอาไปเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ มักกะจัด บ่มักกะพักผ่อนไว้ก่อนเนาะค่ะ เบิ่งพอเป็นแนวทาง เบิ่งพอได้ลุ้น ลุ้นไปนำซื่อๆ เนาะ เฮาบ่ลงทุนก็ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับลาวพัฒนาเลขล็อกกิ๊กเนาะ วิ่งรูด มี 0 กับ 3 0 กับ 3 สองตัวหกหาง มี 05 35 06 36 07 แล้วก็ 37 เนาะค่ะ เน้นเจาะของล็อคกิ๊กก็จะมี 05 35 07 แล้วก็ 37 เนาะ ตัวเบิ้ลเนาะมี 00 กับ 33 สามตัวสี่หางเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะของล็อคกิ๊กก็จะมี 035 กับ 037 เนาะค่ะ เน้นเจาะสำหรับลาวพัฒนาคืนพรุ่งนี้ 2 ทุ่มครึ่ง เอาไปเป็นแนวทางกันพอหอมปากหอมคอเนาะ พอได้หัว พอได้ม่วน เล่นพอได้ม่วนๆ เนาะค่ะ หรือเอาไปเบิ่งแค่เป็นแนวทางลุ้นกันซื่อๆ ก็ได้เนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมีชัย ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้เลขล็อคกิ๊กเข้าคือกันเนาะ มันหมานเฮงๆ ปังๆ แฮ่งย้านแฟนคลับ FC หนีหายไปอยู่ <laughs> สองงวดติดแล้วเนาะค่ะ สำหรับเปิดประเดิมสัปดาห์ขึ้นมานี่ก็ สัปดาห์ของเดือนนี้แล้วก็หลุดไปเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆ นะคะ เลขไม่รู้ว่าจะเข้าจะหลุดเนาะ เลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอาไปเป็นแนวทางมื้ออื่นค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ ล็อคกิ๊กก็กราบขอบพระคุณหลายๆ สำหรับ FC แฟนคลับทั้งใหม่และเก่าเนาะค่ะ ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ล็อคกิ๊กเนาะ ขอให้เฮงขอให้หมานกันเด้อค่ะมื้ออื่น สำหรับคลิปนี้เนาะ ล็อคกิ๊กก็บ่มีหยังหลายแล้ว กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนเนาะค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ